ธุรกิจที่ขายสตรอว์เบอร์รีลูกละ 300 แต่ระดมทุนได้ 1,800 ล้าน ถ้าเกิดว่าต้องจ่ายเงิน 300 บาทเพื่อสตรอว์เบอรี่แค่ลูกเดียวเนี่ยทุกคนคิดว่าจะยอมจ่ายเงินเพื่อสิ่งนี้กันไหมคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีบริษัทที่ชื่อว่า Oishii เขาสามารถผลิตสตรอว์เบอรี่ลูกละ 300 และก็สามารถระดมทุนได้มากถึง 1,800 ล้านค่ะ แล้ว Oishii เนี่ยเขาทำได้อย่างไร แล้วทำไมสตรอว์เบอรี่เขาเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็มีความแพงขนาดนี้ เราจะมาคุยกันในลงทุนเกิร์ลทอล์กกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ลงทุนเกิร์ลมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ฝากทุกคนไปกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับตัวโมเดลธุรกิจสตาร์ทอัพ Oishii นี้นะคะก่อตั้งโดยคุณฮิโรกิโคงะค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่น แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำฟาร์มแนวตั้งในญี่ปุ่นมาแล้วค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ย้ายไปเรียน MBA ที่สหรัฐ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้พบว่าสตรอว์เบอรี่ที่สหรัฐเนี่ยมันดูลูกใหญ่ใช่ไหมคะ ดูสีสดใสเนี่ยดูน่าทานมาก แต่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ฉ่ำน้ำแล้วก็ไม่หวานเหมือนที่เขาเคยกินที่ญี่ปุ่นค่ะ เรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นไอเดียให้กับเขาในการก่อตั้งธุรกิจนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้มีการนำเอาสายพันธุ์สตรอว์เบอรี่จากบริเวณเจแปนแอลเนี่ยมาปลูกที่สหรัฐอเมริกา โดยการทำฟาร์มแนวตั้ง แล้วก็ทำแบบระบบปิด โดย Oishii เนี่ยถึงขนาดเคลมไว้เลยนะคะว่าระบบปิดที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการจำลองวันที่ดีที่สุดสำหรับการปลูกสตรอว์เบอรี่ในญี่ปุ่นมาเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งมันจะมีการควบคุมทั้งอุณหภูมิแสงแดดคาร์บอนไดออกไซด์สารอาหาร แล้วก็ความชื้นค่ะ อีกเรื่องที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าด้วยความเป็นชาวญี่ปุ่นเนาะเขาก็มีการนำเอาหุ่นยนต์เข้ามาดูแลต้นไม้ในฟาร์มรวมไปถึงยังมีการสร้างระบบที่ทำให้ผึ้งเนี่ยสามารถเข้ามาผสมเกสรได้ด้วยค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของการทุ่มเทแล้วก็ความใส่ใจทั้งหมดนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้สตรอว์เบอรี่ที่มีกลิ่นหอมรสชาติหวานเป็นพิเศษ และเขาก็เลยตั้งชื่อสิ่งนี้ว่าโอมากาเสะเบอร์รี่ มันเปรียบเสมือนกับการที่ว่าเขาเนี่ยคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าค่ะ และ Oishii เนี่ยเขาก็ยังสามารถผลิตสตรอว์เบอรี่ได้ยาวตลอดทั้งปี ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นฤดูกาลของสตรอว์เบอรี่เท่านั้นค่ะทีนี้เนี่ยถ้าจะพูดแค่ว่ามันอร่อยกว่าเนี่ยมันอาจจะวัดกันยากเนาะ เรามาดูการวัดค่าบิกหรือก็คือการวัดปริมาณน้ำตาลในของเหลวกันค่ะ โดยสตรอว์เบอรี่ทั่วไปนะคะ มันก็จะมีค่าบิกอยู่ที่ประมาณ 7-8 บิกค่ะ แต่ว่าโอมากาเสะเบอร์รี่เนี่ยมีค่าบิกสูงถึง 10-15 บิกเลยทีเดียวค่ะ ด้วยความพิเศษทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ Oishii นะคะสามารถขายสตรอว์เบอรี่กล่องนึงเนี่ย6ลูกได้ 1,800 บาท ถ้าเฉลี่ยดูแล้วเนี่ยมันก็จะตกลูกละ 300 บาทเลยทีเดียวค่ะ แต่เห็นราคาสูงขนาดนี้ก็ยังมีคนที่เขามาสั่งซื้อกันจนบริษัทเนี่ยผลิตกันแทบไม่ทัน ถึงแม้ว่าเขาจะมีโรงเพาะปลูกอยู่ถึง 3 แห่งเลยก็ตามค่ะ ที่น่าสนใจคือในปี 2019 ค่ะ บริษัทนี้สามารถระดมทุนได้มากถึง 1,800 ล้านบาท แล้วก็มีนักลงทุนทั้งจากญี่ปุ่น แล้วก็ซิลิคอนวัลเลย์เข้ามาร่วมลงทุนด้วยค่ะ ซึ่งบริษัทเนี่ยก็จะนำเงินที่ระดมทุนได้มาไปขยายโรงงานไปพัฒนาและวิจัยสายพันธุ์สตรอว์เบอรี่ต่างๆ รวมไปถึงยังขยายไปยังผลไม้ประเภทอื่นๆ ค่ะ อย่างเช่นสตรอว์เบอรี่มะเขือเทศ หรือเมลอนนั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะก็ให้มุมมองในการขายสินค้าที่น่าสนใจคือแทนที่เราเนี่ยจะไปโฟกัสกับการขายสินค้าให้ได้ปริมาณมากๆ เราหันมาเน้นที่คุณภาพอาจจะขายได้น้อยหน่อย แต่คุณภาพที่ได้เนี่ยก็มากขึ้น รวมไปถึงเนี่ยเรายังสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราได้อีกด้วยค่ะ